3ยุทธวิธีแก้ปวดส้นเท้าในตอนเช้าแทบเดินไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ บางทีเนี่ยการปวดส้นเท้าในตอนเช้าเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่น่องเราเนี่ยมันตึงเกินไปทำให้เราเกิดเป็นโรครองช้ำนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ
วิธีแรกนะครับให้เราเอามือจับกำแพงแล้วก็ย่อขาในลักษณะนี้ หลังจากนั้นย่อเข่าไปด้านหน้าขาด้านหลังตึงครับ มันจะตึงน่องมากเลยทำค้างไว้สัก10วินาทีแล้วก็ปล่อยทำสลับข้างกันด้วยครับ10วิเหมือนกันเช้ามา5ยกเย็นมา5ยกครับท่าที่2นะครับเราจะใช้บันไดหรือว่าหามุมหาเหลี่ยมในลักษณะบันไดก็ได้ครับหลังจากนั้นขึ้นเหยียบไปครึ่งเท้าครับแล้วก็ย่อส้นเท้าลงไป นับ1ถึง10มันจะตึงน่องมากเลยยกขึ้นมาครับพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำใหม่ทำทั้งหมด5ยกเช่นกันท่าที่3นะครับให้เราเตรียมผ้า1ผืนครับหลังจากนั้นเอาไปไว้ตรงเท้าแถวๆปลายเท้าในลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นดึงเข้ามาครับพร้อมกับยกขา นับ1ถึง5หรือ10ก็ได้ครับมันจะตึงน่องแล้วก็ข้อพับมากเลยแล้วก็ปล่อยลงทำทั้งหมด5ยกเช่นกันครับ
ท่าที่ผมสาธิตมานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกท่านะทำท่าไหนชอบท่าไหนก็เลือกท่านั้นไปเลยครับขอแค่มันตึงน่องก็พอสรุปนะครับแค่เรายืดน่องให้มันหย่อนในอาการปวดส้นเท้าแล้วก็ฝ่าเท้าตอนเช้าๆเนี่ยมันจะหายไปอย่างปลิดทิ้งเลยนอกเสียจากว่าเราจะเป็นกระดูกงอกนั่นเองครับอันนั้นต้องผ่าตัดโอเคหายกันไวๆนะครับผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ